นมัสการค่ะพระอาจารย์อ๊อด
อ่าสาธุเจริญพร
อ่ามื้อนี้ซ้อเขียวพารวยพาพี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามตัวเลขแนวทางกับพระอาจารย์คือเก่าเหมือนเช่นเคยเนาะค่ะ
อ่า เจริญพรเจริญพร
ค่ะเอ่อคือได้ยินว่าพระอาจารย์จะบวงสรวงองค์ปู่อนันตนาคราชสิบ่ค่ะ
อืมแม่นวันที่ยี่สิบสาม มกรา ตรงครับสิบสามค่ำ ยี่สิบสาม วันอังคาร
อืม ค่ะ
อังคาร
อ๋อ จะไหว้บวงสรวงเพิ่นวันที่ยี่สิบสาม
อืม อืม
เดือนมกราหกเจ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ
เออ แม่น
ค่ะ อยู่บ้านหนองน้ำพุกติบ่ค่ะพระอาจารย์อืม
วัน แม่น ในวันน้องพุก
ค่ะ
อืม
พระอาจารย์นั่นไปทาสีหัวก็เสร็จติค่ะ
ถ้าเสียงแล้วเมื่อ เมื่อสามสี่เมื่อที่ผ่านมานะ
อืม ลำโตสีหยังค่ะ
ทำสีสีเอามุกสีนก
สีมุก อ๋อ ลำตัวสีมุก
เก็บเก็บทองเก็บทองไอ้สานังเป็นทอง
ค่ะ ที่แรกคันแม่นพระอาจารย์อยู่พุ่นหนูก็ว่าจะนำไปพุ่นนี่จะไปถ่ายคลิปเอาองค์ปู่ไปนำว่าซั่น
เออ เออ เออเออ
แต่ว่าเลขงวดวังหันของพระอาจารย์แตกค่ะเด้สี่สี่เนาะ
สี่สี่
หนึ่งสี่สี่เนาะพระอาจารย์ให้มาสามตัวแตกสี่สี่
อ่า อ่า เน้นเน้นเน้นเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เน้นเหมือนกัน
งวดนี้ก็เน้นอีก
นะ
ค่ะอ่าแล้วพระอาจารย์ ก่อนจะได้สี่สี่มาพระอาจารย์ไปเฮ็ดอีหยังคือได้เห็นเลขหนึ่งสี่สี่ค่ะพระอาจารย์
มัน อยู่ก็สูตรแล้วก็ตรงไอ้หลังไอ้ ปูนาคราชไอ้นั้นตานาคราช
ค่ะ
ปูบ่เบิ่งหลัง หนึ่งสี่สี่ พวกก็หนึ่งสี่ที่ที่
อืม
ที่หลักหน่วยบ่ผู้ว่าน่ะแต่ว่าที่ ที่สี่น่ะมันชัดเจน
ค่ะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวอ่า ดี เอ็น เอ เดิมมีอยู่ในไลน์ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซีค่ะซ้อเขียวบ่ได้โมบ่ได้คุย
อืม
มันมีในไลน์เดี๋ยวซ้อเขียวจะแคปหน้าจอแล้วลงภาพแปะให้เบิ่ง
อืม อืม
ว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ เก่าบ่ได้เว้าเองเนาะคะ
อืม่
ควบคู่กันไปกับเลขชุดใหม่สูตรใหม่มาเนาะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเนาะค่ะพระอาจารย์
นะวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
มีงาน มีงานใน กลุ่มเขาวัดเนี่ย
อยู่ไสวัดของพระอาจารย์นี่บอกวัดดงสะพังทองแม่นบ่ค่ะ
แมน แมนแมนแมน
วัดบ้านป่า วัดป่าบ้านโคกหงเนาะ
แมน
ค่ะ งานอุ้มข้าวเนาะ
แล้วก็ที่ยามเช้าประมาณ เก้าโมงเนี่ยปู่สิไหว้ปู่ผู้ชง
อ๋อเก้าโมงเช้าจะบวงสรวงองค์ปู่ผู้ทรงอีก
อืม นี่นะแล้วก็เอาประทัดซื้อมาแล้ว
อ๋อ มีเรียกหางประทัดให้ด้วย
แมนแมนแมน
สำคัญเด้อค่ะเรียกหางประทัดขององค์ปู่ศรีผู้ชงมุกดานคราชเนาะ
อืม ที่ผ่านมามันก็หาเจ็ดมันก็มัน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 กลับกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หาเจ็ดมันหาเจ็ด ไอ้เจ็ดอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ หาอยู่ข้างเทิง
ค่ะ อ่าบารมีพระอาจารย์ก็เริ่มแตกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเริ่มเข้ามาตลอดตลอดเลยมือกับมือดีได้ไปจับลอตเตอรี่ถือสองใบ
เออ อ่า
<laughs> แปดแปดสองเสยวันงวดนี้จับแล้วบ่ค่ะพระอาจารย์
จับไปแล้ว
จับแล้วตีเอาเอามาโซ่พี่น้องเบิ่งแหน่คันว่าจับแล้วให้พี่น้องคนเบิ่งนำแหน่
อืม อืม
หามีตัวใดพี่น้องอยากพิจารณานำเนาะ ค่ะ
มันหลายใบอยู่
หาแอดมินอยากไปจับไปบายน้ำสิเหลือบ่เนาะบัดนี้เนาะคันลงแล้ว <laughs> เหลือฮอดซ้อเขียวบ่เนาะ
อืม
ถือสองใบพุ่นว่าหั่นถือรถพระอาจารย์
อืม
เดียวอ๋อมีมีสองชุดนี่เห็นบ่ค่ะ
อืมสองชุดนี้
มีศูนย์แปดแปดใช่ไหม
แม่น
กับสี่เก้าแปดไอ้สี่เก้าสี่เนาะ
อืม อ่าก็คือกัน
กับศูนย์เก้าหก
อืม
ค่ะอีหยังอะนะห้าห้าสองพร้อม
อืมอืม
ครบแล้วบ่พระอาจารย์บี้บี้ออกมาเบิดแล้วบ่ค่ะ
เล่นเล่นเล่น เล่นเลขล่างน่ะ
อืมเจ็ดเก้าหกพระอาจารย์
อืม
ค่ะเอาพี่ออกมามันเบิดให้พี่น้องเห็นมึงรู้
เล่นเออเล่นเลขล่าง
เน้นล่างเนาะ
สามเออสามตัว
ค่ะ
อืม
มันมีโอกาสถูกได้ทุกรางวัลนะคะพระอาจารย์
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้สี่เก้าสี่นี่อืมอืม
ค่ะ สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่นี่สองใบ
ค่ะบ่แม่นน้อยเด้อค่ะเลขพระอาจารย์โอ้แต่ตัวนี้หนูฝันเห็นอยู่เด้อพระอาจารย์เมื่อคืนนี้หนูฝันว่าเลขออกแปดศูนย์แปดหื้อว่าซั่นคือซื้อไว้ตัวใหม่แล้วเนาะ
คือมัน อ่าอ่า อืม
ว่าซั่น
อืม
ค่ะนั่นก็คือตัวเลขแนวทางลอตเตอรี่ของพระอาจารย์เนาะค่ะที่เพิ่นให้พี่น้อง
อืมอืม
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะเพื่อไว้ไปพินิจพิจารณาค่ะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้เนาะเออแต่ว่าสำหรับสายบุญผู้ใดอยากร่วมอนุโมทนาท่านซื้อผลไม้ไว้กับเอ่อองค์ปู่อนันตนาคราชเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะวันที่ยี่สิบสามนี้ก็ใครอยากเสริมบารมีเสริมบุญญาธิการก็ร่วมอนุโมทนามาได้ค่ะ
อืม เลื่อนเชิญเลื่อนเชิญให้โยมไปบวงสรวงวันที่ยี่สิบสามบ้านหนองพุก
ค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยอั่นเฮ็ดจักเที่ยเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะเพิ่งจะเฮ็ดเป็นเทื่อแรกเนาะ
อืม อืม ว่า เพิ่น
บวงสรวงนี่เนาะ
เพิ่นใจดีอยู่
ค่ะ
ผู้อนันตนาคราช
ค่ะปู่อนันตนาคราชซอเขียวก็ว่าไปเห็นดอกใจได้เห็นมือวันที่ยี่สิบสามน้ำกันหั่นล่ะซอเขียวก็จะไปอยู่แต่เช้า
อืม เมื่อ เมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลูกศิษย์อยู่บ้านเขาโค้งน่ะเพิ่นฮ้อนร้อนๆเพิ่นเอาเพิ่นว่าเอาปู่ฤาษีไว้บ้านเพราะว่าปู่ฤาษีบ่ได้ไว้บ้านเด้
เป็นจั่งไดค่ะ อืม
เอามาให้ปู่น่ะปู่ที่เอาเทศสารสารรูปเพิ่น
ค่ะจะเฮ็ดศาลปู่ฤาษีให้
แม่นสารปู่
อ๋อก็ปู่ฤาษีที่อยู่หั่นแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่แม่นนี่อยู่ความพ้น
โพนนี่เลยบ่จะเฮ็ดอยู่โพนนี่
เออ เออ จุดธูปจุดธูปจุดธูปไปลงปักงูมาสามตัวเลี้ยงกันมาเป็นแถวเขา
อื ม
เข้าในพ้น
อยู่นี่บ่
แม่น
ป๊าดโธ่เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟซี
เออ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 
ไปเบิ่งรอบหลัง
อืม
<laughs> เดี๋ยวคุยกับพระอาจารย์แล้วก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ
เพิ่นเพิ่นเอ่อ ธูป
โพน
ธูปจุดเสี่ยงเนี่ยห้าห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
บ่เออบ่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 มีอยู่นี่
บ่มีในนี่บ่พระอาจารย์
อืม อ่า
เขียนลงในเปียงนะห้าแปดสี่ว่าติ
อืมห้าแปดสี่
เลขธูปที่จดอยู่หั่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวหนูจะเอาปากกาแดงจดมันยังค่อยบ่คือหมู่ห้า
เพิ่น แปดสี่
แปดสี่ตัวนี้คือเป็นเลขธูปของไอ้จุดอยู่ไอ้หมองว่าจะสร้าง
อืมปู่ฤาษี เออปู่ฤาษี
ศาลองค์ปู่ฤาษีเนาะ
อืม
ค่ะ อยู่หมองโพนปวกเนาะพระอาจารย์เนาะ
มันว่า
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่
อยู่พุ่นน่ะบ่มีบ่มีน้ำบ่มีหยังบ่บ่มีถวายผลไม้
อืมเพิ่นเลยบ่อยากอยู่
อ่าเพราะว่า อยู่อยู่อยู่นี่มันสบายใจอยู่บ้านมันวุ่นวายเพิ่นว่า
ค่ะแม่นแล้วเพิ่นอยู่ในป่าเนาะมันอยู่ในบ้าน
บ้านวันที่ วันที่แปดวันน่ะ วันที่แปดจะเบิ่งไปเบิ่งของโบราณ
อืม
อยู่บ้านโคกโฮงอยู่วัด
อืม
เพิ่นสิเชิญปู่ไปเนาะเออ
วันที่แปด แปดนี่นะ
อ่าแม่น
ค่ะ
เอ่อเอ่อเช้าเขียวมากก็ สิ ให้ไปให้ไปนำกัน
เพิ่นจะเฮ็ดหยังเกาะ
ปู่ปู่พี่บ่ขาวเด้
ปูชีปะขาวเพิ่นจะเฮ็ดหยังเกาะค่ะ
แม่น ปู่ที่ไป นั่งเบิ่งเพิ่นมันมันสิเพิ่นสิต้องการหยังบ่หรือสิ โมทนาสร้างศาลานำกันบ่
อืมอ๋อ
ถามเพิ่น
จะไปนั่งเอาเลขว่าซั่นเถาะ
ก็ไปนั่งก็แม่นอยู่แต่ว่าได้ไป
ค่ะ
เอ่อ ไป ไป เอ่อ ชวนเพิ่นมา เอ่อ บูรณะซ่อมแซมเอ่อศาลาที่จะสร้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คืนหนึ่งก็สามชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่อากาศ
อืม ค่ะ แล้วงวดนี้จะมีเลขนั่งสมาธิคือวันที่แปดเนาะ
ก็บ
นั่งบ่ค่ะ
่เออสินั่งอยู่วันวันวันที่แปดน่ะ
ค่ะ
วันที่แปด จะไปกลางเว้นหรือกลางคืนก็บ่รู้จักแต่ว่าสิไปกลางเว้นน่ะ
อืม นัดสอเขียวให้มันเป็นมันเป็นหมอเด้อสอเขียวเวลาบ่ค่อยมี
เออ แม่นๆเออ อืม
<laughs> ถ้าใจสอเขียวไปถ่ายทำให้เนาะ
อาจจะ แล้ว
ค่ะ
จะให้ช่วยเขียวไปหาทำน่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด นะคะ
อืม
เลขสูตรพระอาจารย์อ๊อดนะคะ เด่นวิ่งบน เก้า รอง สี่ นะคะจับคู่
อืม
สาม ตัวให้มา ห้าเก้าสี่ สี่เก้าสี่ ห้าเก้าห้า ห้าเก้าเจ็ด เก้าหกห้า สี่เก้าเจ็ด สอง เอ่อ เน้น สาม ตัวไปที่ สี่เก้าสี่ เน้นเพราะยังค่ะพระอาจารย์
เนี่ยเพราะยังเป็น หลักเออเป็นสูตร
จบมาจากเลขสูตรเนาะค่ะเนาะเน้นมาที่เพราะ
แม่นแม่น อืมอืม
จับได้คู่เลขสูตรนะคะ
อืม
สูตรคำนวณค่ะ
ส่วนมากมันจะออกบนหลายกว่า
อ๋อ ส่วนมากจะเน้นบนเนาะ
อืมอืมอืม
ค่ะ สองตัวจับคู่ให้ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าหก เก้าห้า นะคะ
อืม
เน้นไปที่ เก้าสี่ และ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าห้า มาจากไหนคะพระอาจารย์
อืม มาจากเลขเลขสูตรอะที่มันเอาแต่วันที่หนึ่งอะห้าห้าสี่สี่
อืม
อืม
อ๋อ ตัวนี้ก็เลขสูตรเหมือนกัน
แม่นอ่า
ค่ะ
เอาเอาเลขบนเนี่ยเอาเลขสามตัวบนมันมีห้าสี่สี่ มาใส่บนมาใส่หลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อย
อืม
หลักร้อย
ค่ะ
อืม
อ่า ส่วนเลขตัวนี้นี่เป็นเลขร่างทรงที่บ่ค่ะพระอาจารย์
เออร่างร่างทรงของ
นี่ เก้าหกห้า
รู้สึก
นี่
แม่น
เป็นเลขร่างทรงเพิ่นเข้ามาเนาะ
เออโปนั่นตนาคราช
อ๋อ ปู่อนันตนคราช
อืม
เข้ามือไปท่าซีนบ่พระอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
อืม ได้เก้าหกห้าเนาะ
อืม
ค่ะ ส่วนเลขห้าแปดสี่เป็นเลขที่มาจาก
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
สร้างศาลใหม่
สร้างศาลใหม่ให้ปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปติดตามชมบรรยากาศตรงจะสร้างศาลปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
อันไปมือแรกจุดธูปไหว้บวงสรวงปั๊บ
แม่นมัน
พ่องูออกมาสามตัว
แม่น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 
แล่นมาสามตัวเลี่ยงกัน
งู เลี้ยงกันเลย
ค่ะ
ผู้เอ้ยคนที่มาร่วมงานน่ะเพิ่นเห็น เลี้ยงกันมานะ
อือหือเข้าแถวต่อกันมาเลยนะ
บ่แม่นเออแม่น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 
ค่ะแล้วก็แล่นลงหู้นั่นเลย
แม่น
เข้าในโพ้นนั่นเลยเห็นบ่ค่ะ
แม่น เออแม่นแม่นเออ
อู้น่าตื่นเต้นเนาะอยากมาเห็นบรรยากาศนั่นเด้เนาะค่ะสำหรับพระอาจารย์วันนี้เว้าเรื่องจริงเด้อค่ะพี่น้องเอฟ
เออ เออเออ เออไปไปถ่ายเบิ่ง
ซี ค่ะพระอาจารย์ กับงูนี่เริ่มสิเข้ากันแล้วล่ะเพราะว่าพระอาจารย์สร้างแต่องค์ปู่พญานาคเนาะ
อืม โอ้ย อยู่งูนี่มาหลาย
ค่ะงูมาหลายค่ะมากูดพระอาจารย์ยังมาเนาะกลางเว้นกับมาค่ะ
อืม เออ อืม
พระอาจารย์ส่งคลิปให้เบิ่งเรื่อยอยู่ค่ะพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะก็สรุปเป็นตัวเลขอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง
อืมอืม
เอฟ ซี ค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม
เน้นตัวนี้เด้อ เน้นตัวนี้เด้อเน้นตัวนี้ละ
หกเจ็ด โอ้ค่ะ
สองตัวนี้
นั่นพระอาจารย์ย้ำให้เก้าสี่เก้าห้านะคะค่ะ
อืม ซื้อกลับมันแน่เด้อ
สำหรับ อันใดก็กลับบ่ค่ะกลับด้วยนะคะ
เออกลับมา สี่เก้า
ค่ะสรุปตัวเลขงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมอาจารย์
อืม
ออสนะคะพระอาจารย์ออสเด่นเก้ารองสี่นะคะวิ่งบนจับคู่สามตัว
อืมอืม ลัก ลักสิบนี่เก้าแน่นอน
ค่ะ
ลักสิบเก้าแน่นอน
ห้าเก้าสี่สี่เก้าสี่ห้าเก้าห้า
อืม อืม อืม
ห้าเก้าเจ็ดเก้าหกห้าสี่เจ็ดเก้าเน้นที่สี่เก้าสี่นะคะ
อืม
สองตัวเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหกเก้าห้าเน้นไปที่เก้าสี่เก้าห้านะคะ
อ่า
ส่วนตัวแดงๆเป็นเลขทูบจากปู่ฤาษีนะคะห้าแปดสี่ค่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณพระอาจารย์ออดหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางที่ไม่เคยพลาดมาเลยตั้งแต่บวงสรวงองค์ปู่
อืม อืม อืม
ศรีภุชงค์มุกดานคราชเนาะ
อืมเพิ่นบ่สิให้มาตลอด
ค่ะ ค่ะให้มาตลอดเลยพระอาจารย์ได้มาตลอดโป๊ะทุกงวดเลยค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เอฟ ซี ค่ะ ค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังค่ะซอเขียวและพระอาจารย์ออดให้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ
อืม เออ เป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางคือเออ
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ออดหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุ